รถโฟล์คคาราเวลครับ ภูมิ 24 นะครับ วางที่เบาะนะ ลมเย็นออกมาที่ 10.6 องศา หลังจากลอง test การทำงานนะครับ อากาศวันนี้นะครับก็รู้สึกเหมือน 39 องศาแล้วนะครับ อะไหล่ที่ใช้ในงานซ่อมนะฮะของรถโฟล์คตู้ ท่อทางเดินลมของรถโฟล์กนะ ก็ง่ายๆนะเป็นกล่อง เย็บขึ้นมานะฮะด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดนะฮะมันก็เลยออกแบบได้ประมาณนี้นะฮะติดซุ้มล้อด้วยเนาะติดซุ้มล้อด้วย ฉะนั้นเลยก็ต้องทำตู้แอร์ออกมา2ตู้นะทำตู้แอร์ออกมาซ้ายขวานะซ้ายขวา ตัวตู้ฝั่งซ้ายนะครับหลังไฟเลี้ยวด้านซ้าย ตู้ฝั่งขวาพื้นที่ เยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะเยอะขึ้นมาหน่อยนึงกล่องลม ก็ ขึ้นไปก็เป็นส่วนของพลาสติกหล่อนะพลาสติกหล่อแต่ตรงนี้ก็เป็นแบบบีบได้นะ ลมเฉยๆนะฮะ ลมเฉยๆนะฮะยิงเข้าไป ตอนหลังมีช่องลมทั้งหมด3ช่องนะครับ แถวหน้าจะมี2ช่องและตรงกลางจะเป็นตัวปรับ นะอันนี้เป็นช่องลมทั้ง3ช่อง ข้างหน้าตรงกลาง จะเสียพื้นที่ช่องลมไปนะจะมีช่องลมแค่2ช่อง ซึ่งตำแหน่งเนี้ยก็เป็นตำแหน่งที่ผู้โดยสารตำแหน่ง VIP นะตำแหน่ง VIP ที่มักนั่งกันอยู่แล้วควรต้องได้ลมที่เยอะขึ้น ทางคนที่ออกแบบก็เอาสวิตช์ ไปยัดไว้ซะนะเอาสวิตช์ไปยัดไว้ซะ ก็ นี่แหละครับ เป็นการออกแบบ นะฮะออกแบบ ระบบ ทางเดินลมแล้วก็ ระบบแอร์ของรถโฟล์ค ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังครับ นะฮะ เก็บรายละเอียดไว้ครับบางอย่าง บางท่านยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยเห็นนะ ยังไม่เคยได้รื้อดู นะวันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับ ครับเลี้ยวขวาพี่จูงไปเลี้ยวขวาเลยร้านขายของชำแปมหน่อย ครับผมครับ
ขวาเนี่ยเลี้ยวซ้าย
เอาเลี้ยวซ้ายขอโทษเลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ขวามันเจ๊งไปแล้วเหรอจอดพี่น้อยน่ะ ได้เสียแล้วเหรอ
ชุดอะไหล่แอร์ของรถโฟล์กตู้นะครับที่เราจะเปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้ มีคอมเพรสเซอร์ของ Denso นะครับ Expansion Valve 3 ตัวนะครับ ตู้หน้า 1 ตัวแล้วก็ตู้หลังซ้ายขวา นะฮะ อย่างละตัวนะครับ หลัง 2 ตัวหน้า 1 ตัว ตู้หลังตัวด้านซ้ายนะครับ อยู่ หลังไฟเลี้ยวด้านซ้าย ด้านหลังนะครับ 1 ตัวตู้หลัง นะครับ แผงคอนเดนเซอร์หน้าหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนใหม่ กรองฝุ่นเปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันคอม ในงานซ่อมครั้งนี้เลือกใช้ของ ND นะฮะ ออย8ก็ของ Denso นะฮะ ก็ คำนวณน้ำมันคอมให้ใหม่นะฮะล้างระบบ ให้เรียบร้อยนะครับก็อันนี้เป็นชุดอะไหล่ ที่ใช้ในงานซ่อม นะฮะของรถโฟล์กตู้ ชุดคอมแอร์ใหม่ของ รถโฟล์กตู้ นะครับ เบิกคอมใหม่นะแท้ นะครับ ใช้งานกันสบายใจนะครับตัวนี้ ตรงตามสเปคครับ แผงแอร์ของรถโฟล์กตู้นะครับ ของเก่า นะที่ติดรถมา เป็นสีดำนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะฮะ เปลี่ยนใหม่ เวอร์ชันนี้จะเป็นสีอลูมิเนียม นะฮะสีดำมันดูดความร้อน อันนี้เป็นสีอลูมิเนียมเลยนะครับ ใช้ในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ เอาละครับผมอันนี้คือ ส่วนของแผงแอร์นะครับ โอเคครับ ชุดตู้แอร์ของรถโฟล์กตู้นะครับ ตู้หลังที่เราเปลี่ยนใหม่ ก็ เป็นตู้หลังฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมี2ตู้นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนตู้หลังฝั่งซ้ายครับ ชุด วาล์วน้ำยาแอร์นะครับของรถโฟล์กตู้นะครับ ก็ ใช้ทั้งหมด3ตัวนะครับ วาล์วตู้หน้าแล้วก็วาล์วตู้หลังซ้ายขวา นะครับเปลี่ยนให้ทั้ง3ตัว อันนี้ของเก่านะฮะข้างล่างนี่ของเก่า ก็ ภายในก็สกปรกนะฮะ อันนี้ของใหม่นะของใหม่ เปลี่ยนทั้ง3ตัวนะครับเพื่อการฉีดน้ำยาที่ แม่นยำดีขึ้นนะครับ